ฟุตบอลนอกจากการยิงลูกบอลการทำสกอร์ไปตะกี้แล้ว มีความสุขอย่างไรบอธนดล
ก็มีซุมือครับ นี่ซุมือละ
ยิ้มไปหลายเนี่ยอย่าเห็นก็ยังโศกยังเศร้าหลาย
<laughs> นอกจากการเตะฟุตบอลแล้วก็ มีหลายๆอย่างครับที่มีความสุข ในชีวิต
ธนดลมีทุกอย่างนะครับ ยกเว้นเมียนะครับ อย่าหาเมียมาให้เขานะครับ หาแต่เงินแต่ข้ามากคันผู้ใดฮักน้อง
เออ
อ่า
ครับ
คันผู้ใดฮักน้องผู้ใดอยากสนับสนุนน้อง
อ่า
อย่าหาเมียมาให้เขา
อืม
หาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
บอบออย่าหาเมียมาให้เขาให้มอบแต่ความรักมา
อ่
เอ
ให้เขา
า
อ
บอกมันคืออย่างหมอลำเนี่ย
เอา กับก็ต้องบอกตามความเป็นจริงที่เขามีความรักต่อกัน ให้มีความรักต่อน้อง
ฮะ
นุกหายปวดหัวแล้วเอ้ยนุกนุกก็เป็นปวดปวดอยู่ครับแต่ว่ามันติมาออกกำลังกาย
นี
ครับผมออกกำลังกายจะได้ร่างกายได้เฟรชขึ้นนะ
่
จะได้จะ
ได้สดสดชื่นขึ้น
ครับจะได้สดชื่นขึ้น
สดชื่นขึ้นนะครับเอาเหงื่อเอา
นี่อย่างอย่าง
ของเสียจากร่างกาย
อย่างไอ้บอสเนี่ยมันยังมันมันยังเป็นเลย
อ่า
เป็น
เป็นเอดนี่ยังมา
พี่บ๊อบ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 มาก่อน โอ้ไม่ผ่านอีกแล้วเดี๋ยวมือโกมือโก มี
เจ้ากินจากล่างแล้วนี่
อะไรกันนะ
กินจากล่างแล้วนี่
เอาตรงๆเลยป่ะ
อ่า
ให้นับเป็นขวดซะ ประมาณยี่สิบสี่คนผู้เดียว
ไอ้ห้ายี่สิบอ่ะ
ยี่สิบสี่คนผู้เดียว
อ่า
เราขาวได้ป่ะมันเบียร์
เอาละ
นะครับผม พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับธนดล ไม่ทำงานนะครับ
ทำทำทำ
อ๋อ
มันจะมาแล้ว
โอ้ธนดลทำงานนะครับ
ถ่ายหนังถ่ายหนัง
อะไรครับ
เป็นไปได้นะครับก็โดเนทสนับสนุนกำลังใจให้น้องนะครับธนดล
ถ้าใครส่งมาแล้วก็ไม่ต้องส่งมาอีกนะครับไม่ต้องส่งมามันเปลือง ไม่ต้องให้มันเยอะนี่ของใครครับนี่
ครับ
ของอันอันไอ้โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์ข้าเจ้าครับ
เอา
อ๋อ
นุกนุก
เอ่อของมึงนะเนี่ย
นุก ไม่ต้องส่งมาบ่อยแต่ถ้าเกิด รักจริงๆอยากให้เรื่อยๆทำไง
ร่างจริงจะให้เรื่อยๆใช่ไหม
อ่า
ติดตามไหมครับช่องนุกธนดลเวลานุกธนดลไลฟ์ค่อยส่งครับช่องนี้อยากส่งนะฮะ
อ่ะ อ่ะอ่ะ จะไม่ก็ได้ดอก
มีกัดขาด้วย
ครับต้องขัดขาสังเกตไหมไอ้ผมผมจะไม่ค่อยใช่ไอ้จะไม่ค่อยชอบไลฟ์สดทาง TikTok เท่าไหร่เพราะว่าเวลาไลฟ์เลยพี่น้องเพิ่นกำลังใจหลายไหมเพิ่นส่งมาหลายผมเกรงใจเพิ่นเออ
อ่า หลังเถื่อเพิ่นเอามาให้หลายพนเขาก็เขินเนาะ
แมนแมนครับ
ขั้นเป็นไปได้ก็ไปมอบให้ช่องนุกธนดลเด้อ
ครับแมน เขาคือกลับลำเดียวเลยวะ
ประมาณนั้นเอานี่ก็คือ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วทุกวันนะครับการมาเตะบอลการอะไรนุกจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย
ชอบออกกำลังกายมาก
อันนี้คือผมมาครั้งแรกนะแต่ผมรู้ว่าน้องเป็นคนที่ชอบเตะบอลเพราะว่ามันมีการไล่สดกันยังเห็นขึ้นเรื่อยๆอยู่
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยววันที่ยิบเก่าเด้อไอ้มันบ้าง
อ่า
กันบ้างวันที่ยิบเก่าเด้อ
อันนี้ส่วนคือบอก
บอลมันมันยกกันยกเต้นยกหยังซอยนะ
เอาปะบอลเหรอ
ไม่ไม่
ฮะ
นุกนุกคนเดียว
ต้องนุกเหรอ
ครับ
ตายขนมต้มเป็นขี้ดิ
เอา
โอ้
อ่าพี่บ๊อบ ดูแลดูแลหน่อยดูแลหน่อย
ระบมช้ำตรง
เจ้าว่าเพื่อนยังก่อยไอ้วะ
โอ้
ฮะ
ทำท่า ทำท่าปวดหัวจัง
เจ้าว่าเพื่อนยังก่อย
ปวดหัวขึ้นไปเตะบอลได้
จะปวดหัวนั่นแหละ เตะเตะมันเศร้าเลยเนาะ
เรียกร้องความสนใจ
บางต้ม
เอามันเกี่ยวยังกับกูดิ
ดำคือเหมยนี่
รู้สึกคือ
มันเกิดที่
ไอ้ขาวเดี๋ยววะกูคือดำเดี๋ยววะ
เอาหลบไฟอยู่เทิงหัวเราน่ะแหม
เออนี่ นี่บักบอลเปิดนี่ขาวเลย
เออ
เป็นยังไงดี
เป็นอะไร
เป็นเป็นยังไง ไข้หัวใจหายหรือยัง
จิ๊บจิ๊บน้อง เราแบบ เราเอวดีสักอย่างหาไม่กี่คนก็ได้
เอลดีเตี๋ย
มาท่ายังไร
เจ้าจะไปหาเสาโดน
ชอบปวดหัวเราสิ
ฮะ
เศร้าปวดหัวเราบอก
เพราะท่านเศร้าหรอกไอ้มันเตะมันปวดหัวมันเตะมันเศร้าปวดหัวเลยแหละ
ทำทาทำทาเรียกร้องความสนใจให้แฟนคลับเมนเป็นห่วงจางสู้ๆหายไวๆ
แต่ก็มักบอกปืนมักบอกใจน้องแต่ฮะ ยี่สิบเก้ามาริโอโจ๊ก
ภาษาภาษาคน
ไหม ยี่สิบเก้ามาริโอมาริโอโจ๊กว่าได้ไหม
วันไหนนะ
ยี่สิบเก้าตุลา เบิ้ลปทุมราช
ทำไม
ก็ได้เข้ามา
ไปทำไม
มาเตะบอลไง
โอ้เตะไม่เป็น
ธนัทธนัทละไก่
เตะเตะบอล เตะบอลไม่เป็นเตะปากคนเป็นอยู่
เจ้าก็ผ่านไป ไป โหดไล่นะวะ คือโหดไล่นะ
เตะบอลเป็นเตะปากคน
เออ มองสิเนี่ย
ดู ดูเน็ตสิโอ้เน็ตเก้าบาทเน็ตก็ไม่ซัก
เน็ต
เถินจะมาคอฉัน
เน็ตเจ้าอะไร เน็ตเจ้าอะไรโอ้
ของฉันชัด เดี๋ยว กินอีกก้อนหนึ่งก่อน
สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม มาริโอโจ๊กตอนนี้ก็รู้สึกว่าหนักหนาเอาการ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวใจไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว หรือน่าจะอยู่กับสาวผมสั้นหรือเปล่า
แล้วไงอ่ะ สาวสาวผมสั้นทั่วประเทศไทยมีเป็นล้านคนหาใหม่ได้
คอยเห็นเจ้าโพดเด้อคอยเห็นเจ้าโพดหลายหลาย
เออก็ลบออกหมดแล้ว
แต่แนวมันเป็นห่วงไอ้เนาะเห็นไอ้พูด แบบนั้นแนวสัตว์ เป็นห่วงไอ้
อื มเป็นห่วงอีหลีบ่
เป็นห่วงยี่สิบเก้าเด้อมาระหว่างวะนี่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้านี่เปิ้ลเปิ้ลกล้องกับมาหลายอยู่ดิ
ยี่สิบเก้าติดงานปะวะ
มาผาก มาผากมวนๆขันขันไอ้ยุดแถวนี้ไอ้มาเด้อ มาผากบอลมาอย่างมวนๆน้ำกันไอ้
ขอนแก่นให้สิได้ไป
มาบอกขันเจ้าได้มาเนี่ย เจ้าขันน้องบอก
ฉันเป็นคนกรุงเทพ ฉันไม่อยากค่อยไปเท่าไหร่หรอก ฉันไม่อยากค่อยไปอีสานเท่าไหร่ มันบ้านนอก
เสีย เสียเสีย ไอ้ดีครับ
เออวัดดี
หูว่าเดี๋ยวว่าน้องคิดฮอด น้องคิดฮอดได้
คนเขาดูออก
ขันพ่อ ขันพ่อนายหอมแก้มเลยเด้อ
เออ ถ้าถ้าพ่อหน้าให้ให้ตอกดากเนี่ยเด้อ ฉันคงตรงนะ
ไปว่า ผมว่าผมมัน ผมน่าสิเปลี่ยนไปไอ้ ผมน่าสิเปลี่ยนจากชอบผู้หญิงกลายมาเป็นชอบผู้ชายแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยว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 เขาก็ถามมา เอา
เอาเอา
ไอ้ก่อน
ไปเตะ จะบอกกัน
เออไปใช้กับไป
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเตะบอลก่อนนะตัวเอง
อือ ลูก นี่นี่นี่
เตะบอลก็ได้สวัสดีครับสวัสดีครับจะบอกกันเด้อบ๊ายบาย FC คนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เน็ต
โอ้ยโอ้ยฮะ เอาไว้พี่ยิงไส้เป็น พี่ยิงไส้เป็น หนึ่งครั้งหนึ่ง ไม่ถ่ายครับพี่เอ้าเขาไม่มีถ่ายแล้วครับ โดยพี่หนึ่งนะครับโอ้โห เสียสิบเอ็ด อ่าถึงกับสายหน้านะครับโอ้โห ว่าเบอร์หาซื้อยัง เพราะว่าเขาจะเป็นแบบแจ็คกิลิสนะครับ แจ็คกิโด เขาบอกว่าขอขอขอผู้สนับสนุน ที่คาดผมด้วยนะครับ โอ้มันเป็นพอกับลูกอะ โอ้เราเขา บึงครับบึงบีแข้งครับบึงบีแข้งครับ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ แม่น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  อันนี้อันนี้ก็